สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ คุณเข้าไปนั่งอยู่ในใจของเขาแล้วค่ะ เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ ความทรงจำดีๆกับคุณนะคะ คนคนนั้นของคนบางคนเนี่ยมีเกณฑ์เป็นแฟนเก่าหรือคนคุยเก่านะคะ และความสัมพันธ์ในตอนนี้มันทำให้เขารู้สึกเหมือนไปเป็นเด็กอีกรอบด้วย เขาอยากจริงจังกับคุณ เขารู้สึกถึง spark หรือเคมีของเขากับคุณที่มันตรงกันมากๆในระดับหนึ่ง แนวโน้มในอนาคตของความสัมพันธ์นี้คือ มันมีเกณฑ์ที่จะเป็นความรู้สึกหรือความรักที่ฉาบฉวย คือความรักที่เขาให้มีมีให้นะคะคือเรื่องจริงนะคะ แต่ความรักนั้นน่ะก็คือหดหายไปเร็วได้เช่นกัน กราฟพุ่งขึ้นเร็วมากก็ดิ่งลงเร็วมาก มีเกณฑ์ที่เขาอาจจะรู้สึกเบื่อแล้วก็ไปคุยกับคนอื่นเลยนะคะ ทางด้านไพ่ป๊อกออกมาบอกว่าเขาเป็นคนน่ารัก เป็นเพื่อนที่ดีและจิตใจดีอยู่ระดับหนึ่ง แต่แอบกะล่อนชอบพูดจาหวานๆนิดนึง แต่เขาไม่ได้คุยกับคุณแค่คนเดียว เขายังคุยกับคนอื่นด้วย แต่ไพ่ก็แนะนำให้คุณเป็นตัวของตัวคุณนี่แหละค่ะ ถ้าเขาจะชอบเรา ก็ต้องชอบเราที่เป็นเรา ไม่ได้ชอบเราที่เป็นคนอื่น สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ มันเหมือนกึ่งจะเปิดกึ่งจะปิดค่ะ คนเลือกไพ่กองเนี้ย แบบคิดครั้งแรกก็อยากให้เข้ามานั่งในใจ คิดครั้งที่สองก็แบบ อย่าพึ่งดีกว่า รอดูต่อไปอีกสักนิดสิ ช่วงนี้เขาค่อนข้างยุ่งๆกับเรื่องงานหรือเรื่องเรียนนะคะ แต่เขาชอบคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยค่อนข้างเหมาะสมกันไปหมดในทุกๆเรื่อง และเขาก็รู้ด้วยว่าคุณชอบเขาอยู่พอสมควรเลย แต่เขายังไม่ค่อยกล้าที่จะทำอะไรที่มากกว่านี้ ยังอายๆและยังขอดูกันไปก่อนว่ามันจะโอเคจริงๆ และไม่มีอะไรที่จะทำให้เขาผิดหวัง แนวโน้มของความสัมพันธ์ในอนาคตคือ มีเกณฑ์จะได้คบกันค่ะ และอาจจะเป็นความสัมพันธ์ระยะยาวด้วย ไพ่ป๊อกออกมาบอกว่าเขาซื่อสัตย์นะคะ มีความเป็น boyfriend material หรือว่าคุณสมบัติของการเป็นแฟนที่ดีสูง น่ารัก นิสัยดีมากๆเลยค่ะ เขารู้สึกค่อนข้างพิเศษกับคุณนะคะ ไพ่แนะนำว่ามีอะไรอยากถามอยากรู้ก็ถามเขาเลยค่ะ อย่าเก็บไว้คนเดียวนะ ถ้าได้คบกับเขาเนี่ยเรื่องเงินจะมาแรงมาก เขาอาจจะเป็นสายเปย์ คุณกับเขาอาจจะทำธุรกิจด้วยกันแล้วมันรุ่ง หรือไม่คุณกับเขาอยู่ด้วยกันเฉยๆเงินก็เข้ามาเยอะขึ้นนะคะ เหมือนเสริมดวงกันและกัน จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ Pick a Card ในวิดีโอนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดคอมเมนต์ก็ได้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ